สวัสดีสวีดัส สำหรับคลิปนี้ก็เอาของแปลกๆของทนสิทธิ์นะครับ ของทนสิทธิ์นะครับเอามาให้ชมเอามาให้ทราบเอามาให้รู้นะครับ เออมี มีความรู้แล้วก็อยากแบ่งปันแบบ คนที่มีประสบการณ์แล้วอะไรเงี้ยครับ นะ บางคนอาจจะรู้อาจจะทราบแต่บางคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับ เผื่อใครมีก็จะได้ใช้อย่าง ถูกต้องได้นะครับอันนี้ นะ หลายคนจะรู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้เนาะ ดูแล้วเหมือนหินนะครับดูแล้วก็เหมือนหิน อ่ามันก็มือหินนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่เป็นหินธรรมดาเนาะ ไม่ใช่หินธรรมดานะครับ อืม เนี่ยนะไม่ใช่หินธรรมดา สวยงามดีสวยงาม รู้สึกจะเป็นข้างนี้แหละที่มีของแปลกๆแต่ในนี้มันมองไม่เห็นเนาะ นี่แหละ เอออ่ะ จะบอกนะครับ สำหรับหินอันเนี้ยสองก้อนเนี่ยนะผมมีอยู่สามก้อน ไม่ใช่คนธรรมดาจะพบเห็นได้ง่ายๆนะครับต้องคนเรียกว่าค่อนข้างมีบุญบารมีหน่อยนะถึงจะได้เจอได้เจอหรือว่าเอามาครอบครองประมาณนี้ครับ หินอันนี้เราเรียกว่าหินคว้าหินฟ้าผ่านะครับหินฟ้าผ่าซึ่งเวลาฟ้าเขาผ่าเนี่ยนะครับก็ ด้วยเหตุมีการแลกประจุไฟฟ้ากันนะ คนโบราณก็เรียกว่าฟ้าผ่าเมื่อฟ้าผ่าตรงไหนก็แล้วแต่ก็จะมีหินประเภทนี้ อยู่บริเวณนั้นด้วยนะ บางคนเขารู้เขาก็ไปเดินหา ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเพราะมันไม่ใช่ได้ไม่ง่ายนะครับต้องมีบุญบารมีประมาณนี้ครับ ต้องมีบุญบารมีไม่ใช่หาได้ง่ายๆหรือคนจะพบจะเจอจะได้มาครอบครองเนี่ยต้องมีบุญบารมีนะไม่ใช่อยู่ๆก็ได้เลยประมาณนี้ครับ นะ เนี่ยคือลักษณะนะครับลักษณะของเขา นะผมก็อันเนี้ยผมผมเห็นว่าใช้ได้ดีแล้วว่าผมก็เลยไปแกะ อันนี้เป็นพ่อรามสูรนะครับพ่อรามสูรนะ เนี่ยนะได้จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปแกะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือองค์เทพรามสูรนะครับ นี่คือองค์เทพรามสูรนะ นี่เลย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 นะ หินก็มีความแตกต่างกันแต่มีความใกล้เคียงคล้ายคลึงกันประมาณนี้ครับ อืมนี่คือลักษณะนะครับบางทีก็จะเป็นรูปร่างอื่นๆด้วยแต่ขอให้เป็นหินฟ้าผ่าครับ นะเออ ทีนี้รู้จักแล้วรูปร่างหน้าตา เอ๊ะมันมีประโยชน์ยังไงอะนะครับบางคลิปเขาก็ทำแล้ว ผมก็ไปเปิดเจอแล้วผมก็ เอามาใช้แล้วหายได้จริงครับอย่างเช่นจุดไหนที่เรามี กล้ามเนื้อที่มันบวมๆเนี่ยนะครับ ก็เอาหินเนี่ยไปแตะๆ หรือว่าแช่ถูไว้หรือว่าแตะไว้ แล้วก็อธิษฐานให้พ่อรามสูรเนี่ยช่วยเรา ขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับให้หายไป นะผมเคยใช้แล้ว คนเราอาจจะอาจจะเคย ล้มเอาตูดจุ่มจุ่มเลยนะเขาเรียกว่าตูดจ้ำเบานะครูผมเคย สมัยเป็นเด็กมันก็หายง่ายแต่ตอนโตเนี่ยมันหายยากเจ็บ เจ็บเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย มันไม่ยอมหายสักทีประมาณเนี้ย ก็พอดีมา มาเปิดเรื่องหินหินฟ้าผ่าดูนะปกติก็หินฟ้าผ่าดูชมแล้วเขาบอกว่าใช้หินฟ้าผ่าเนี่ยไปแตะหรือว่าไปแตะแช่ไว้แล้วอธิษฐานให้พ่อรามสูรเนี่ยช่วยเรานะครับช่วยเราให้กระจัดปัดเป่าหายไปเงี้ยประมาณเนี้ยผมก็เลยไปใช้ตินะอันอันเนี้ยอันเนี้ยนะอันเนี้ยนะก็ไปแตะไว้ที่กระดูกก้นกบเราอ่ะมันเจ็บปวดอ่ะแล้วก็อธิษฐานในใจหรือว่าพูดเอาให้พ่อรามสูรเนี่ยท่านช่วยขจัดปัดเป่าออกไป สักพักหนึ่งมันมีความ รู้สึกว่ามันเบานะมันเบาอ่ะมันเบาได้ เบาได้เฮ้ยผมก็นึกว่าเอ้ยมันใช้ได้จริงนี่หว่าเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย พอบ่ายๆก็เลย มั่นใจแล้วว่าใช้ได้จริงเลย เสร็จแล้วผมก็ตอนบ่ายๆก็เลยไปให้เขาใส่กรอบกรอบเงินแบบนี้ครับกรอบเงินเนี่ย เออราคาพันแปดนะครับแต่หินเนี่ย ซื้อเข้ามาเช่าเข้ามาห้าสิบบาทอืมมันใช้ได้จริงอ่ะอันเนี้ยนะอันอันก้อนแรกนะ เสร็จแล้วเนี่ยมาก้อนเนี้ยนะครับเนื่องจาก เออผมดวงดีผมดวงดีทีแรกก็ ทีนี้ก็ผมก็มีสตังค์แล้วก็ก็ไปหาซื้อทองสร้อยมือนะคือคือคือเส้นเนี้ยครับเนี่ยนะคือเส้นนี้แหละนะคือเส้นนี้เนี่ย หาซื้อในอำเภอที่ผมอยู่อ่ะมันไม่มีทั้งสี่ร้านเลยที่อยากจะได้อะนะที่อยากจะได้อะมันไม่มี เขาก็บอกว่าให้ให้สั่งได้ผมก็ขี้เกียจสั่ง นะก็เอ๊ะเรามีตังก็น่าจะอยากอยากจะซื้อเลยอะครับทีนี้ผมก็เลยขับรถ ขับรถไปในเมืองห่างยี่สิบกิโลนะขับรถไป แล้วก็ไปซื้อสร้อยข้อมือเส้นนี้เนี่ย เสร็จแล้วก็เลยเดินเลยไปที่สนามพระ ก็ก็ไปเจอหินหินก้อนเนี้ยครับหินก้อนเนี้ยเราเห็นเอ้ยเป็นหินฟ้าผ่า เขาเขาบอกสี่ร้อยเออแต่ผมต่อเขาแค่ร้อยเดียวเพราะผมเคยซื้อแค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะแต่เนี้ยห้าห้าสิบบาท เออแต่เนี้ยซื้อมา อ่าหรือว่าเช่ามาซื้อมาเนี่ยนะร้อยบาท ก็เอามาที่บ้าน ปกติให้ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยรักษาให้หายอยู่แล้ว นะการไอของผมเนี่ยผมไอมาตั้งแต่ ก่อนโควิดจนโควิดหายเลยอ่ะ เออทีแรกเลยมันคือเป็นหวัดเป็นหวัดลงคอเนื่องจากกินข้าวแล้วก็กินน้ำแข็งลงไปสองสามแก้ว มันก็เลยเป็นหวัดแล้วก็เป็นหวัดลงคอพูดไม่ได้เลยเสียงใหญ่โตแปลกแหวกแนวไปแล้วก็มีการไอนะถ้าคุยมากๆอย่างเงี้ยไอเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปของผมนะจะเจอจะเจอที่ช่วงที่ผมไอมีเออคนบางคนอาจจะเจอแล้วช่วงที่ผมไอกั้นไม่อยู่อ่ะแต่พยายามจะทำคลิปในช่วงที่ไม่ค่อยจะไออ่ะแต่บางทีมันก็หลุดออกมานะเออเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่เคยดูคลิปของผมอ่ะนะก็จะเห็นผมมีการไอเกิดขึ้นนั่นแหละไอแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่หายขาดสักทีอ่ะอยู่อย่างนั้นเนี่ย บางทีนึกว่าหายแล้วอ่ะร้องเพลงก็ไม่ได้เนาะเออมันมันดันเสียงไม่ได้เต็มที่อ่ะ เออก็อยู่อย่างเงี้ยเป็นเป็นให้หายถือว่าหายแล้วแต่เวลาไปอาบน้ำ อ่าหรือว่าอาบน้ำช่วงเย็นๆมืดๆหรือว่าสระหัวช่วงเย็นๆเนี่ยหรือว่านอนห้องแอร์เนี่ยเช้ามาไอแอ๊ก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 อีกแล้วเป็นอาทิตย์เลยงานเนี่ยนะ โอ้โหแย่เลยเคยไปเคยไปส่งลูกสาวเรียนต่อที่นครปฐมก็ไปนอนห้องแอร์โอ้โหไอเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์กว่าเลยไอออกแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยเนี่ย เออมันไม่หายขาดสักทีหนึ่งนะครับนี่จากประสบการณ์เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลย นะก็อยู่เงี้ยแอ๊กแอ๊กอยู่เงี้ยเออจนน่ารำคาญน่ะสังคมรังเกียจนะแต่ผมไม่ได้เป็นโควิดหรอก ผมไอก่อนโควิดมาหน่อยนึง นะเริ่มเริ่มต้นน่ะ เออพอได้ไอทั้งหน่อยนึงก็โควิดมาเลยโอ้โหไม่งั้นเด็กนักเรียนคงแตกฮือเลยแน่เลยเนาะเออประมาณเนี้ยเสร็จแล้ว โอ้โหก็ไออยู่ประมาณเกือบสามปีเต็มเลยดีกว่าสามปีสามปีเต็มเลยดีกว่าใช้คำว่าสามปีเต็มเลยจากไอมากๆแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลก็ไอก็น้อยลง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 มาเรื่อยๆก็ไม่หายสักทีหนึ่ง นะไม่หายสักทีบางทีก็หายบางทีก็ไปอยู่เย็นอาบน้ำมันไออีกแล้วประมาณเนี้ยเขาก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย คือไม่ขาดก็นึกว่าโอ้โหชาตินี้กูคง ไม่หายไอขาดแน่เลยอ่ะโอ้ชีวิต นะบัดซบจริงๆเลยอ่ะเออแบบนี้แหละเอออย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วพอ พอดวงดีนะก็ก็เลยไปซื้อสร้อยเส้นนี้มาพอพอซื้อสร้อยสร้อยเส้นเนี้ยครับนั่นไม่ใช่อวดนะครับอยากต้องการให้เห็นจริงจังเออนะเส้น เออไปซื้อมาก็เลยเดินไปไปซื้อแต่เช้าเลยแล้วก็เดินไปที่สนามพระสนามพระก็มีอยู่ขายอยู่แค่สองคนเออเสร็จแล้วก็ไปถามถามไปดูวันนั้นก็ได้งากระเด็นมาด้วย โอ้แต่ไม่ได้อีกอีกอันนึงไม่ได้ไม่ได้เอามานะเออก็ได้งางากระเด็นมา งากระเด็นมานะ เอออยากดูมั้ยเดี๋ยวให้ดูนิดเดียวพอ นี่นี่งางากระเด็นมันจะมีทำอยู่ในคลิปนึงอะนะเนี่ยนะ เออมันมีอยู่ในคลิปนึงเดี๋ยวมันอาจจะไม่แจ่มไม่ชัดดีอะเพราะว่าจังหวะมันไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆเลยก็ไปวันนั้นก็ไปเจองากระเด็นแล้วก็เขี้ยวหมูตัน ยาวประมาณเกือบเจ็ดนิ้วอะนะ เออไอไอพนันนะนะ งากระเด็น นะนี่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูไหนๆก็ให้ดูนะเคยทำคลิปไปแล้วแต่อยากให้ดูชัดๆนี่เลยงางากระเด็นนะครับนี่เลยงากระเด็นเขาแกะมาแบบนี้เลยครับเนี่ยนะ เราจะรู้ไงว่าเป็นงากระเด็นนี่ครับรอยฉีกขาดฟังกันเนี่ยนะอย่าไปดูมีดหลวงพ่อเดิมแล้วกันเนี่ยรอยฉีกขาดเป็นยังไงครับนะรอยฉีกขาดเป็นเงี้ยด้านนี้เขาก็มาตกแต่งแล้วก็แกะเป็นพระพุทธเจ้าพ่อผมนี่แหละนะครับ นะแต่อันล่างเนี่ยอย่าไปดูเลย นะไม่ไม่ได้ไม่ได้สอนให้ดูตรงนั้น <coughs> นะเป็นงาวันนั้นก็ได้งากระเด็นมาหนึ่งเขี้ยวหมู ตัน การตันของเขี้ยวหมูนี่มันยาวไม่เท่ากันนะความความตันนะตันไม่มากบางทีก็ตันครึ่งเดียวบางทีก็ตันค่อนๆบางทีก็ตันเกือบสุดของผมนี่ตันเกือบสุด หมูก็คงจะแก่แล้วนะเออ วันนั้นก็ไปได้ <coughs> ไปได้ เขี้ยวหมูตัน แล้วก็งากระเด็น แล้วก็หินฟ้าผ่านี้ แล้วก็ปู่ฤาษีนะที่ที่ได้มาวันนั้นนะนะ แล้วก็ได้ ของหลวงพ่อกวย แหวกม่านใช้ ใช้ไอ้นั้นอะใช้งานะใช้งาแกะเออก็ซื้อเข้ามาเนี่ยครับเนี่ยคือความโชคดี ทีนี้พอได้มาแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยังไอเหมือนเดิมนะก็ออกกะแอกกะแอกกะออกเนี่ยเออไม่หายสักที เสร็จแล้วนอนกลางคืนวันหนึ่งผมก็นึกถึงว่าเออ เออเราน่าจะเอาเอาหินก้อนนั้นน่ะเอามาทาทาคอเนาะ เออไอไอถูถูคอเราอะแล้วก็อธิษฐานให้พ่อรามาสูรนะช่วย ช่วยขจัดปัดเป่าออกไปประมาณเนี้ยนะก็คิดแบบเนี้ยกะว่าเออเดี๋ยวเช้ามาก็จะทำประมาณนี้แหละ พอตื่นมาแล้วก็ลืมลืมไปอย่างเงี้ยนะเออปรากฏว่าการไอหรือว่าความไอของเราหายไปเฉยๆซะงั้นเนี่ยยังไม่ทันได้ทำเลย เออมันนึกดูเอ๊ะมันหายเพราะอะไรวะมันนึกดูความหลัง อ๋อเราจะเอาหินฟ้าผ่าเนี่ยคือขวาน ขวานฟ้าผ่านี่เนี่ยของพ่อรามาสูรนี่เนี่ยเอามาทาทาบริเวณที่เราป่วยอยู่คือคอนะมันไออ่ะ เออกินยาก็ไม่หายพ่นยาฆ่าเชื้อมันก็ไม่หาย ยังไงมันก็ไม่หายมันยังติดขัดอยู่หน่อยนึงหน่อยนึงอยู่เนี่ยหายเหมือนกันหายประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ยอมหาย ทีนี้พอได้หินก้อนนี้มาที่จริงก็มีอยู่แล้วนะอันอันอันที่เลี่ยมเงินนะแต่ไม่ได้นึกซะ เออแปลกไม่ได้นึกพออันนี้มาก็เลยนึกนึกถึงเอ้ย เราน่าจะเอามาถูๆที่คอเราก็อธิษฐานเนาะให้ พ่อรามาสูรนี่ช่วย เออก็เช้ามาก็ลืมไปลืมลืมไปเลยเสร็จแล้วมันนึกเอ้าเฮ้ยกูทำไมไม่ไอวะ เออไม่ได้ไอนี่หว่ามันเพราะอะไรเนี่ยนึกถึงย้อนภูมิหลังว่าเราทำอะไรไว้ อ๋อก็นึกขึ้นได้ว่าเคยนึกอ่าเคยอยากเอาหินอ่าหินหินอะไรนะหิน หินฟ้าผ่าเนี่ยเอามาถูๆที่ที่เราเจ็บป่วยอยู่ที่คอเนาะที่ไอนี่เนี่ย เออเอ้าไม่ทันทำเลยหายไปแล้วเนี่ย ก็นึกขึ้นได้อ๋อตรงนี้นี่เอง ใช้ได้จริงอะนะครับนะใช้ได้จริงเลยแค่เราศรัทธาและอธิษฐานท่านเนี่ยนะมันใช้ได้นะมันใช้ได้เลยแหละผมบอกได้เลยผมผมใช้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมขณะที่ผมพูดหลายคลิปช่วงที่หลังไอมาเนี่ยผมไม่มีการไอเลยทีแรกในทุกคลิปเนี่ยผมจะก็ออกแอกแอกแอกออกอยู่นั่นเนี่ยนะถ้า เอฟ ซี ของผมเนี่ยที่ที่เคยดูของผมจะจะจะเคยได้ยินบางทีกั้นมาอยู่ก็ออกแอกออกแอกนั่นแหละครับแบบนั้นแหละครับ เออ ทีนี้พอได้ก้อนนี้ปั๊บหรือคลิปช่วงนี้ปั๊บเนี่ยคลิปช่วงสองร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยไม่ไอเลยเออเนี่ยมันก็หายไปเลยอ่ะเนี่ยเนื่องจากปาฏิหาริย์ของ หินขวาน ขวานฟ้าผ่านี่นะของพ่อรามสูรเนี่ยเราอธิษฐานนะครับใช้ได้จริงนะนะครับใช้ได้จริงนี่ผม ผม ผมได้ประสบแต่ตัวเองก็เลยอยากจะทำคลิปบางคนเนี่ยใช้ไม่เป็นอ่ะหนึ่งคนสมัยก่อนมันไม่มี YouTube มันก็ไม่มีความรู้คือได้มาแล้วก็แช่น้ำมันอยู่ในโอ่งอยู่ในที่เก็บเนี่ยใช้ไม่เป็นเหมือนมีมีดแต่ใช้ไม่เป็นอ่ะมันก็ไร้ประโยชน์ นะสมัยที่ไม่มี YouTube อ่ะผมก็โง่เหมือนกันนั่นแหละไม่รู้เหมือนกันเนาะเสร็จแล้วพอสมัยนี้มันมี YouTube มี YouTube แล้วเนี่ยเราก็สามารถ บังเอิญไปค้นเจอมั่งอะไรประมาณเนี้ยได้เราก็มีความรู้แล้วก็มามาใช้ปั๊บมันก็ใช้ได้จริงอะนะใช้ได้จริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะก็ต้องต้องทดลองเองหรือว่าเราต้องเชื่อมั่นนะถ้าไม่เชื่อมั่นไปทดลองเฉยๆเนี่ยคงไม่ได้เรื่องอะนะมันอาจจะไม่ได้เรื่องนะแต่ผมเนี่ยเชื่อมั่นว่าใช้ได้จริงก็ใช้ได้จริงจริงๆนะครับนั่นเนี่ยก็มีความรู้โดยโดยฟุกดีกว่าเนาะก็เลยอยากอยากบอก เอฟ ซี ของผมนะคนไหนที่มีหรือคนข้างเคียงมีแล้วคุณมีความเจ็บป่วยแบบนี้คุณก็เอามาทำตรงไหนบวมตรงไหนเจ็บตรงนี้ครับนะเอามาใช้ได้จริงครับ นะตรงนี้ก็อยากมาแบ่งปันความรู้ตามประสบการณ์ของผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่มันเป็นเรื่องจริงครับอันเนี้ยถ้าไม่จริงผมไม่ไม่เอามาพูดแล้วครับผมเป็นคนตรงซื่อสัตย์อันไหนที่เป็นประเภทโกหกหรือมั่วๆตัวๆเนี่ยไม่เอารู้แค่ไหนมีประสบการณ์แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับถ้ามีงอกไปอีกก็จะบอกอีกได้นะบางคลิปอาจจะซ้ำนะครับอาจจะซ้ำเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ผมเนี่ยมีความเข้าใจ บางทีทำคลิปไปแล้วก็มันไม่สะใจพอมีความรู้มาใหม่อะไรปั๊บอยากจะอัดลงไปใหม่ก็ต้องทำใหม่นะครับประมาณนี้ครับก็เลยอยากมาเผื่อแผ่ เอฟ ซี นะครับแต่อันเนี้ยนะมันความพิเศษผมก็ยังไม่รู้ไม่เคยส่องนะแต่อันเนี้ยมันมีความพิเศษนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าในนี้จะเห็นไหมมันมันจะเป็นสะเก็ดทองอะ แต่ในนี้ไม่เห็นนะแต่แต่ถ้าส่องลงกล้องพระเนี่ย มันจะเห็นเลยเป็นเป็นทองเหมือนมันมีทองผสมอยู่เลย แต่ในนี้ไม่เห็นเนาะเออไม่เห็นนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เออไม่เห็นเนาะ ในเนี้ยไม่มีไม่มีเออมันเป็นทองทองเลยผมเคยส่องดูเนี่ยเป็นริ้วเป็นทองตรงที่เส้นขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ยครับจะเป็นทองในบางจุดเลยแต่แต่แต่เยอะมากเลย ตรงนี้ไม่รู้สึกว่าจะใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีกล้องป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูกล้องนะเออต้องให้ชัดเลยนะครับ ที่ผมเจอแล้วมันมันมันเป็นทองทองเลยก็เพิ่งส่องนะ ที่จริงก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาส่องแล้วพอดีมาดูเอ้า เฮ้ยมันมีนี่หว่าเนี่ยก็เลยเฮ้ยงง เออมันก็ก็เลยได้รู้ได้เห็นนะนะเอา ไม่ได้เอากล้องขยายภาพมาแล้วอ๋อมีมีมีเดี๋ยวผมส่องด้านนอกก่อนแล้วผมจะชี้ให้ดูอีกทีนะ จะส่องก่อนแล้วก็ดูให้อีกทีนึงแล้วจะลงกล้องปกติก็ไม่ค่อยได้ลงกล้องหรอกเพราะว่ามันมันไม่ชัด มันไม่ชัดเท่าไหร่มันเนี่ยเป็นทองเต็มเลยแหละเป็นริ้วเต็มเลยเออมันก็แปลกนะหินก้อนเนี่ยอ๋อเห็นแล้วเห็นเห็นเป็นจุดทองแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเวลานั้นจะจะดูในนี้จะเห็นโชว์โชว์ได้ป่ะเนาะเออเดี๋ยวจะให้ดูเลยมันเป็นทองเป็นริ้วเลยนะพวก เอฟ ซี ครับเห็นแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นพอดีเลยเนี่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 ยตรงเนี้ยครับเนี่ยตรงเหลืองๆเนี่ยครับ ส่องให้แจ่มได้อะผมก็ไม่ถนัดนะแบบเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ยเป็นเกล็ดทองเนี่ยเอาจังหวะไหนมันแฉะแจ่มอ่ะ มันไม่เห็นชัดอะเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเป็นเกล็ดทองเนี่ยเป็นตุ่มๆเลยครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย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 เป็นทองนะ จริงถ้าส่องตัวจริงๆเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะ ไม่ได้ไม่แจ่มส่องเขาไม่เป็น ตรงนี้แล้วกันเนี่ยนะเป็นทองเนี่ยนะนะเป็นเอ้ย ไม่แจ่มไม่แจ่ม ทำไงดีไม่ชอบไม่ชัดนะ เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันเนี่ยมีเนี่ยเป็นทองนะ ในนี้ก็เห็นนะ เออเดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ยเออสู้งี้ไม่ได้วะ เนี่ยนะเป็นทองเลยเนี่ย เดี๋ยวหาไม้ชี้ชี้ก่อน เอาให้เห็นให้ชัดเลย แต่ไม่รู้จะเป็นทุกก้อนป่ะนะแต่ก้อนเนี้ยมีเนี่ยนะตรงเนี้ยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองลองขยายดูที่มันจะแจ่มไหมเออขยายเห็นว่ะ โอ้ดีกว่าลงกล้องอีกเว้ย เนี่ยเนี่ยเป็นทองทองเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมเป็นทองทองเนี่ย เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นทองทองอ่ะเนี่ยเป็นทองเลยนะ เนี่ยมันเป็นทองเลย เดี๋ยวส่วนอื่นจะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดู ลองดู มันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่แต่ถ้าของจริงเนี่ยมันจะเห็นเป็นทองเลย มันเต็มเต็มหมดนี่เลยเนี่ยเต็มกระจายเต็มเลยนะถือว่าเยอะอะนะเออถือว่าเยอะแล้วกัน นะครับเนี่ยมันเป็นความพิเศษตรงนี้เนี่ย ผมก็งงเลย นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นลม นะมัน มันสวยงามมากเลยนะ เนี่ยนะมันสวยงามมากเลยแหละ เออมันมีความพิเศษตรงนี้ด้วยศักดิ์สิทธิ์นะ เออเพราะฉะนั้น เอาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม นะครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมใครมีก็ ไปไปใช้ดูนะ ความเจ็บปวดในแบบนี้มันสามารถที่จะ ใช้ได้เออผมก็แปลกใจ ผมทำมาแล้วหายได้จริงครับเพราะนั้นก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับใน ในคลิปเนี้ยนะเอามาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวไม่สวย นะเอาก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี ว่าหินฟ้าผ่านะครับ เออถ้า เอฟ ซี ของผมเนี่ย ถ้าคนไหนมีเขาไม่รู้ไปประหลอกซื้อเขาเออง่ายๆไปประหลอกซื้อเขาเออได้ไปประหลอกซื้อเขา ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้เราเราก็ได้เปรียบเนี่ยเนี่ยเห็นมันเป็นทองเนี่ยน้อยๆน้อยๆเหลืองๆนิดๆเนี่ยนะเหลืองๆนิดๆเนี่ยนะ เออใครใครไม่รู้เราก็ประหลอกซื้อเขาได้เออธรรมดาคนรู้ย่อมได้เปรียบ เนี่ยเป็นทองทองอยู่เนี่ยตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยนะเนี่ยนะ นี่เนี่ยเป็นทองทองอยู่ที่จริงมีเยอะเลยเนี่ยเป็นปื้นเต็มมาเลยมันไม่ใช่มีน้อยอย่างนี้หรอก นะถ้าใครไม่รู้เราก็ไปประหลอกซื้อเขาได้ นะ และเราก็เอามาใช้อย่างที่ผมบอกผมสอนนะครับ เออมีความรู้ตรงนี้โดยบังเอิญก็เลย อยากบอกนะครับเขาเรียกว่า องค์เทพรามสูรนะครับไอ้ที่เขาเรียกว่าเมฆลาลสิมาหล่อแก้วรามสูรเห็นแล้วก็คว้างคว้านออกไปนะเออ เออมันมีจริงอะรามสูรเนี่ยนะเออเออผมจะเรียกพ่อนะพ่อรามสูรช่วยลูกด้วยงี้นะนะ มันใช้ได้จริงนะครับเออใครเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะได้ มีความรู้จากผมประสบการณ์จริงแล้วก็ ขอให้พวกเรานำไปใช้ ไปทดสอบทดลองให้ท่านช่วยแล้วเราได้เราก็จะโอเคถ้าเราไม่ได้ทดสอบทดลองเราเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เพราะนั้น คลิปนี้อยากจะฝากนะครับ เอฟ ซี ของผมนะครับจะได้มีความรู้แล้วก็อยู่ได้อย่างสบายตรงนี้นะครับสุดท้ายนี้ใครไม่มีก็หานะครับเออเผื่อได้เผื่อได้นะครับ ไปขอปลาหลอกเขาซื้อสักก้อนละห้าสิบบาท เออร้อยบาทก็ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะขายสี่ร้อย ห้าร้อย สามร้อยประมาณนี้เราก็ปลาหลอกเขา สักร้อยเดียวนะเอออย่าบอกว่าเอาไปทำอย่างนี้อย่างนี้บอกเขาบอกกูชอบฉันชอบแค่นั้นแหละถ้าไปบอกว่าถ้าไปบอกกับเขาบอกโอ้ยใช้รักษางวดได้งวดนี้ดูในคลิปเวนเลยทีนี้เขาไม่ขายเราหรอกนะอย่าไปแสดงความฉลาดเด็ดขาดนะครับเราต้องทำตัวเป็นโง่เขาไว้แล้วเราก็จะได้มาและตอนเมื่อได้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปบอกกับเขาหรอกว่าเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะเออเดี๋ยวเขาบอกโอ้โหมึงหลอกลวงซื้อกูไปนี่หว่าเสร็จเลย นะประมาณนี้แหละ เออก็ทำไงได้ก็เราอยากได้ของเขาอะเราก็ต้องพูดอย่างนี้แหละธรรมชาติเนาะ เออบางทีเขาใช้ไม่เป็นแต่เราใช้เป็นเราก็ต้องเอามาดิครับนะเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถ้าเราไปบอกว่าดีไงก่อนหน้าที่ซื้อเขาก็คงไม่ขายเราหรือขายกำแพงประมาณนี้ครับ เออประมาณนี้นะนี่คือเทคนิควิธีการซื้อการขาย สิ่งเหล่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ของผมโชคดีนะครับ กดไลค์กดตามติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ